ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube ทุกคนนะครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับเซลล์ออฟเหมือนเดิมครับผมอยู่ที่บริษัทธนาเดชออโต้นะครับสาขาจักราชนะครับวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวHonda City นะครับปี 2017 ครับผม เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 นะครับตัวนี้เป็นตัว V ครับผม สีขาวนะครับ ราคาขายคันนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับ 419,000 บาทนะครับผ่อนก็ประมาณ 7,000 ไปปลายถึง 8,000 นะครับถึง 8,000 ต้นๆนะครับ คันนี้สีขาวสวยงามนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบรถก่อนนะครับ นี่เลยนะครับเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ Honda City คันนี้เป็นรถยนต์ลำดับที่1นะครับผมนะฮะ ลูกค้าซื้อไปมือเดียวนะครับวิ่งน้อยมากๆครับผมนะฮะ เป็นรถเดิมๆครับสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ แม็กเดิมนะครับยางใหม่ครับผม นี่นะครับ สีขาวนะครับสวยงามมากๆครับผม นี่เลยนะครับ
แกจะว่างประมาณวันจันทร์นะพี่เกียรติ
นี่นะครับสีขาวนะครับเดิมๆเลยครับผมนะครับสวยงามมากๆครับผม นะครับคันนี้วิ่งน้อยครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับ
มันก็มีอยู่แต่ว่าเราบอกแกไปแล้วไง
ว่าสวยขนาดไหนนะครับ ตัวนี้เป็น 1.5V นะครับ 1,500 cc เครื่องยนต์เบนซินครับผม
เออมันเปิดได้พี่
นี่เลยนะครับ
ไอ้แม็กเนี่ยแม็กยางเนี่ย
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในนะครับผมว่าสวยขนาดไหนนะครับ
ไปแดง
และนี่นะครับผมจะพามาดูภายในนะครับภายในตัวรถแล้วก็ห้องเครื่องนะครับผมนะฮะตัวนี้เป็น นะครับกระจกไฟฟ้าครับผมนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้ นะครับเบาะหนังครับผม นะครับเบาะหนังนะครับ พวงมาลัย power ครับผมแอร์แบ็กคู่นะครับเบรก ABS นะครับตัวนี้ครับผม นะครับ นี่นะครับเป็น CD นะครับ
ครับผม
แอร์วิทยุ CD นะครับ
โคราช
เชื่อมต่อระบบบลูทูธได้นะครับผมนะครับเกียร์ออโต้ครับผมนะฮะ
ก็
นี่เลยนะครับภายในสวยงามมากๆครับ
เราไป ก็มีการผูกพัน
เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสวยงามครับ
อาชีพด้วย
ไม่มีรอยขาดแน่นอนครับผมให้ดู เลขไมล์นะครับ นี่คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ
อาชีพ
90,000
เกษตรกร
กิโลนะครับ 95,600 นะครับประมาณนี้ครับผมนะครับ เป็นรถที่ใหม่มากๆครับผมนะครับอันนี้ครับ Honda City นะครับปี 2017 ครับผม นะครับ เครื่องยนต์ 1.5V ครับผมตัวนี้ นะครับ รองรับ E20 ได้แน่นอนครับ เป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ สวยงามครับผมด้านหลังนะครับ ให้ดูช่องท้ายครับผมนะฮะ ท้ายนะครับ กว้างนะครับท้ายกว้างมากๆครับผมนะครับภายใน นะครับ นี่เลยนะครับภายในนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับ นะครับห้องเครื่องครับผม นี่เลยนะครับห้องเครื่องครับผม ยังใหม่สวยงามนะครับเครื่องเดิมๆครับผมไม่มีประวัติการเฉี่ยวชนมาแน่นอนครับ นี่นะครับ ห้องเครื่อง นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ เป็น Honda City นะครับปี 2017 นะครับเครื่องยนต์ 1.5V ครับผมสีขาวนะครับ สามารถ โทรสอบถามติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่089นะครับ8802014นะครับ8802014คุณธนาเดชนะครับหรือติดต่อมาที่เซลล์ออฟนะครับ084-3679631นะครับ084-3679631นะครับเซลล์ออฟครับผมนะโปรโมชั่นเดือนนี้ก็ ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับรับประกันเครื่องยนต์1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับพร้อม GPS ดูแล 24 ชั่วโมงฟรีทันทีเลยนะครับผมนะฮะวันออกรถน้ำมันเต็มถังแน่นอนครับผมนะฮะ แล้วของแถมอีกมากมายครับผมสำหรับของโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับผมนะ ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม